ห้า สี่ สาม สอง action วันนี้ครับผมเรามาทำ challenge จากช่องของ Gmos ครับของปิงครับเกี่ยวกับเรื่องว่าจัดแสงยังไงเดี๋ยวนะห้า สี่ สาม สองจัดแสงจากแสงธรรมชาติโดยไม่ใช้เงินทำกันยังไงแบบสไตล์ของ The Bell Chanel เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับซึ่งแสงมันไม่มีเลย แล้วก็ อะไรต่อวะเสียงหมาเห่าดังเลยห้า สี่ สาม สอง action สวัสดีครับผมเบลจาก nontananfilmmaker นะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Bell Chanel ด้วยนะครับผมใส่หมวกก่อนใส่หมวกเหมือนพี่เบนก่อน ครับผมวันนี้ครับผมก็ตามตามข้างต้นนะครับผมที่ผมได้พูดไว้ที่ต้นคลิปแล้วก็คือเรามาจัดแสงกัน โดยที่ไม่ใช้ไฟต่อเนื่องไม่ใช้อะไรเลยจัดกันยังไงนะครับผมเราก็อยู่กันที่ outdoor outdoor ก็คือกลางแจ้งแต่ตอนนี้มันไม่แจ้งเขาเรียกเขายังเรียก outdoor หรือเปล่าไม่รู้น่าจะเรียก out night ตอนนี้เราอยู่กันที่ out night นะครับผมก็คือมันไม่มีแสงเลยตรงเนี้ยมันมืดไปหมดเลยทีนี้ครับปัญหาเวลาเรามาถ่ายงานกลางคืนมันก็จะไม่มีแสงให้เราแล้วหน้าเราจะมืดส่วนเราก็ไปดันกล้องครับ ไอ เอส โอ มีเท่าไหร่เราก็ดันจนจนสุดมันก็เลยเกิดมาเป็น noise ซึ่งทีนี้มันก็ต้องใช้ไฟช่วยครับผมแต่วันนี้เราจะมาทำ challenge ที่ช่อง Gmos เขาได้แท็กมาหาผมว่าเราจัดไฟยังไงจัดไฟจากแสงธรรมชาติแบบยังไงโดยไม่ใช้เงินไม่ใช้ไม่ใช้อะไรนะไม่ใช้เงินเดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่เราต้องมีก็คือมีเพื่อนใช่ครับผมต้องมีเพื่อนแล้วก็มีรถของเพื่อนแล้วก็มีไฟแช็กจากเพื่อนโอ้ทุกอย่างของเพื่อนหมดเลยครับคือผมไม่ได้ใช้เงินเลยใช้เพื่อนอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันห้า สี่ สาม สอง action เนี่ยครับของที่เรามีก็คือไฟแช็กมันน่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติแล้วก็นี่คือเพื่อนผมกายเหมือนเดิมครับผมหลอกเข้ามาอีกแล้วคือแสงจากธรรมชาตินะครับผมเป็นเทียนที่มีอยู่ในบ้านผมก็มาจุดเพื่อสร้างเป็น key light นะครับผมแต่ข้อควรระวังคือน้ำตาเทียนนะครับมันร้อนมากเห็นไหมเราจะได้ key light ละนี่ก็คือไฟจากธรรมชาติใช่ไหมแต่ว่าในอยู่ในสภาพนี้ถ้าเมื่อใครเดินผ่านไปผ่านมาคงต้องกลัวนะถ้าเมื่อว่ามันมีสายสิญจน์พันรอบด้วย ไม่ร้อนร้อนใช่ไหม Action อันนี้ก็คืออันนี้คือแหล่งไฟธรรมชาติที่มันใหญ่ขึ้นแล้วเราก็จะได้ key light ที่หน้าเราทำให้หน้าเราสว่างแล้วก็มันไม่มืดมันเป็นไฟจากธรรมชาตินะครับผมแต่ว่าถ้าเราอยากได้ให้ตัวแบบ กับ background เห็นชัดมากขึ้น รอแป๊บนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เติมมอไซค์เข้าไปมอไซค์นี้ก็เป็นน้ำมันน่าจะมาจากธรรมชาติเหมือนกัน เราก็ ส่องไฟ จากมอไซค์ไปข้างหลังเพื่อให้ได้เห็น background ด้วยข้างหลังแล้วก็เห็นคนด้วยมันจะเป็นการแยกมิติความชัดตื้นชัดลึกอะครับตอนนี้ร้อนมากเลยเดี๋ยวเราจะใช้กล่อง กระดาษตัวนี้มาเติม fill light นะครับโดยการแบบตั้งตรงข้ามกับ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 กองไฟครับแล้วก็บิดหา
ตรงเข้าแบบ
นี่ลองลองปิดอ่ะมองปิด
โอเค
เอาขึ้น
อ่ะเห็น
ครับผมก็คือเอากล่องกระดาษมาตบเพื่อมาเป็น fill light นะครับผมมันจะได้แสงอีกข้างหนึ่งก็เป็นของที่หาได้จากในบ้านนะครับผมก็เป็นกล่อง อะไรก็ได้ครับวัตถุอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีขาวครับอันนี้เป็นกล่อง จากเคอรี่ นะครับผมนี่คือไฟจากแสงธรรมชาติธรรมชาติล้วนๆเลยตอนนี้ผมร้อนมากเลยก็คำแนะนำนะผมเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ ควรอยู่ในการรับผิดชอบของผู้ใหญ่นะครับเป็นไงครับเห็นความแตกต่างไหม ครับผม ขอบคุณคำท้า challenge จาก Gmos นะครับผมช่อง Gmos ของปิงด้วยนะครับผมก็ก่อนจะจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Bell Chanel ด้วยนะครับผม ครับ แล้วก็แฟนเพจ The Bell Chanel ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณสกายในคลิปนี้ด้วยนะครับผมที่มาช่วยในเรื่องการถ่ายในเรื่องการ ก่อไฟ ในเรื่องต่างๆเลยถ้าไม่มีสกายก็ ไม่มีคนมาช่วยก่อไฟครับผมขอขอบคุณสกายมาก ครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ